ภายในถ้ำตอนนี้คือมันเหมือนกับเป็นวิหารโบราณที่มีภาพสลักเต็มฝาผนังถ้ำไปหมดเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมแอม Pongpitak คนเดิมฮะและวันนี้เราก็กลับมาสู่คอนเทนต์ที่หลายหลายคนชอบกันอีกครั้งกับคอนเทนต์เรื่องสยองขวัญหรือ creepypasta นั่นเองครับผม โอ้โหบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีจริงๆนะครับงั้นวันนี้เราก็จัดต่อให้เลยแล้วกันนะและสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับสายสัตว์ประหลาดหรือว่าสายสัตว์ลึกลับเนี่ยต้องชอบเรื่องนี้อย่างแน่นอนเพราะในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งฮะที่มีรูปร่างเหมือนกับคนแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันด้านมีแขนและขาที่ยาวกว่าคนทั่วไปหลายเท่าเลยและที่สำคัญคือมันใส่สูทและไม่มีหน้าอีกด้วยซึ่งเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยก็มักจะชอบโผล่ไปอยู่กับเด็กๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเด็กที่เขาไปอยู่ด้วยก็มักจะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาทั้งหมดเลยครับถ้าพูดมาขนาดนี้ผมเดาว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเรื่องราวในวันนี้มันคือเรื่องอะไรใช่ครับเรื่องราวในวันนี้มันก็คือเรื่องของ Slender Man นั่นเองฮะเอาเป็นว่า Creepypasta เกี่ยวกับ Slender Man ในวันนี้จะสยองและน่ากลัวแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปหน่อยละกันนะครับ เฮ้ย ถึงสักที ตอนนี้ผมได้เข้ามาถึงหน้าปากถ้ำแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเนี่ยได้บอกมาแล้วซึ่งก็ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรเลยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เอ้ย ผมลืมแนะนำตัวไปเลยสวัสดีครับผมชื่อจอห์นนะครับผมเป็นนักสำรวจและนักโบราณคดีที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องปริศนาแล้วก็เรื่องลี้ลับนะครับและในวันนี้ผมก็ได้มาสำรวจในถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับเมืองเล็กๆในซานฟรานซิสโกเข้าซึ่งถ้ำแห่งนี้เนี่ยได้มีรายงานจากทีมของผมว่าพวกเขาอ่ะได้ไปเจอภาพแกะสลักฝาผนังที่มันดูน่าสงสัยเข้าและนั่นเลยทำให้ผมเนี่ยต้องมาลงพื้นที่ในวันนี้นั่นเองฮะผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นมากเลยครับเพราะการที่มนุษย์เราจะค้นพบภาพแกะสลักหรือว่าภาพเขียนฝาผนังถ้ำเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราจะได้รู้ประวัติศาสตร์ในอดีตว่าคนในสมัยนั้นเนี่ยเขาอยู่กันยังไงเขามีชีวิตกันยังไงและดีไม่ดีนอกจากเราจะได้รู้เรื่องราวข้อมูลชีวิตของพวกเขาแล้วเราก็อาจจะได้รู้ข้อมูลบางอย่างที่ในอดีตคนในตอนนั้นเขาอาจจะเจอในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยรู้หรือไม่เคยเจอมาก่อนก็เป็นได้เพราะฉะนั้นการที่เจออะไรแบบนี้ในแต่ละครั้งมันเลยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนั่นเอง เชี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย หลังจากที่ผมได้เข้ามาในถ้ำแห่งนี้แล้ว ผมก็ได้เจอกับภาพแกะสลักผนังถ้ำที่ดูเก่า แต่ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเข้า โดยภาพที่ผมเจอตรงนี้เนี่ย มันได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งมีชีวิตที่ดูตัวสูง และน่ากลัวกำลังยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนในหมู่บ้าน ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นสัตว์ มันก็ไม่ใช่ หรือจะบอกว่ามันเป็นคน มันก็ไม่เหมือนอยู่ดี และภาพที่วาดนี้เอาจริงๆ มันก็แอบดูน่ากลัวจนขนลุกแปลกๆอยู่ด้วยนะ แต่ในทางกลับกันมันก็ดูเป็นมิตรอย่างบอกไม่ถูกครับ และในบางจุดของภาพเนี่ยมันก็ได้มีภาษาโบราณบางอย่างเขียนเอาไว้ด้วย แต่ผมก็อ่านไม่ออกอยู่ดีครับ เพราะมันเป็นภาษาที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลย สุดท้ายผมก็ทำได้เพียงแค่ถ่ายรูปเป็นหลักฐานเอาไว้ แล้วค่อยเอากลับไปวิเคราะห์ที่บ้านทีหลังนั่นเองครับ และในขณะที่ผมกำลังสำรวจแล้วก็เก็บหลักฐานไปเรื่อยๆอยู่นั้น จู่ๆภาพในช่วงสุดท้ายมันก็ได้หายไป ราวกับว่ามันถูกลบออกไปยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งภาพสุดท้ายที่เหลือลางๆอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับภาพของชายคนหนึ่งกำลังยืนจับมือกับเจ้า เออเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นอยู่นั่นแหละ และในมือของทั้งสองที่จับกันอยู่นั้นน่ะ ก็มีเหมือนกับสิ่งที่คล้ายกับอัญมณีอยู่ด้วย ซึ่งมันก็เป็นภาพที่น่าขนลุกมากๆเลย เพราะผมอ่ะไม่สามารถตีความอะไรได้เลย นอกจากว่าเจ้าเนี่ยมันจะต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มายังโลกในอดีต และอาจจะเคยมาอาศัยอยู่กับคนด้วย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าผมตีความถูกหรือเปล่า แต่ว่าข้างๆรูปภาพที่มันเลือนลางตรงนั้นน่ะ มันก็ได้มีอัญมณีที่เหมือนกับในรูปภาพถูกฝังอยู่ด้วย และด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผม ผมก็เลยลองไปแตะๆมันดู ปรากฏว่ามันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเข้า เพราะหลังจากที่ผมเนี่ยได้สัมผัสอัญมณีนั่นเข้าไป ผมก็ได้เห็นภาพของเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเด้งขึ้นมาในหัวเฉยเลยครับ และด้วยความตกใจผมเลยรีบชักมือออกจากเจ้าหินนั่นทันที ผมก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ผมเห็นน่ะมันคืออะไรกันแน่ แต่มันดูน่ากลัวมาก และเส้นของผมมันก็ยังฟ้องอีกด้วยว่า ผมไม่ควรจะยุ่งกับสถานที่อย่างนี้ สุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจรีบออกจากสถานที่นี้ทันที โดยที่ผมไม่หยิบอะไรกลับไปทั้งหมดเลยครับ และหลังจากที่ผมกลับมาที่บ้านด้วยความเหนื่อยล้า ผมเลยทิ้งตัวลงนอนบนเตียงจนเผลอหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งในตอนแรกผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ แต่ผมดันฝันแปลกๆขึ้นมา ซึ่งภายในฝันของผมเนี่ย ผมได้เห็นสัตว์ประหลาดแบบที่ผมเห็นเมื่อตอนที่ผมไปสัมผัสกับอัญมณีเมื่อตอนกลางวันเข้า แต่ในครั้งนี้เนี่ยมันดันแตกต่างกว่ารอบที่แล้ว เพราะภาพที่ผมเห็นตอนนี้มันดันเป็นฝันที่ยาวนานมากๆ แบบชนิดที่ว่าผมได้เห็นภาพเป็นฉากๆตอนๆเลย โดยภาพในฝันนั้นน่ะผมก็ได้เห็นว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันกำลังทำลายหมู่บ้านอยู่ ซึ่งมันก็โจมตีแบบไม่สนสี่สนห้าสนคนสนเด็กเลยจนสุดท้ายอารยธรรมแห่งนี้เนี่ยก็ค่อยๆล่มสลายลง แต่ในขณะที่ผมกำลังฝันเห็นภาพนั้นอยู่สักพักใหญ่ๆอ่ะผมก็ได้เห็นว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันมีอัญมณีที่ผมเจอในถ้ำอ่ะฝังอยู่ที่อกด้วย แล้วก็ไม่รู้อะไรยังไงนะฉากสุดท้ายก่อนที่ผมจะตื่นขึ้นอ่ะคือผมมาฝันเห็นว่าตัวเองอ่ะกระโดดไปที่ร่างของเจ้าปีศาจนั่นก่อนที่จะพยายามดึงหินนั่นออกมา หลังจากนั้นผมก็โดนลูกหลงของเจ้าสัตว์ประหลาดนี่จนถูกแทงทะลุกลางอกเข้า หลังจากนั้นผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยนั่นเองครับและหลังจากที่ผมได้ตื่นขึ้นมานะในตอนแรกผมก็คิดว่ามันคงจะเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นและด้วยความสงสัยบวกกับสิ่งที่คาใจผมอยู่ว่าสิ่งที่ผมเห็นในหัวตอนสัมผัสอัญมณีนั่นเข้ามันคืออะไรเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับไปสำรวจที่ถ้ำนั้นอีกรอบทันทีเลยนั่นเองครับ และในรอบนี้ผมบอกเลยว่าผมจะเพ่งเล็งการตรวจสอบไปที่อัญมณีที่ว่านั่นโดยตรงเลย ซึ่งพอผมมาถึงปุ๊บผมก็ทำการแตะแตะจับจับใส่อัญมณีที่ว่านั่นทันที แต่ในรอบนี้มันกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ไม่มีภาพเข้ามาในหัวผม ผมไม่ฝันหรือไม่มีอะไรแปลกๆเลย ทุกอย่างดูปกติมาก และนั่นเลยทำให้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยผมเสียสติไปหรือเปล่า หรือผมทำงานหนักมากจนเกินไปจนเก็บไปฝันกันแน่ สุดท้ายผมเลยตัดสินใจที่จะยอมแพ้ และเตรียมตัวที่จะออกจากถ้ำแห่งนี้แล้ว แต่ในขณะที่ผมกำลังจะออกไปนั้น ผมดันเผลอไปสะดุดกับซอกหินเข้าจนเซไปพิงกับผนังถ้ำและจู่ๆทันใดนั้นเอง ผนังถ้ำที่มันไม่ควรจะมีอะไร มันก็ได้เปิดออกมา แถมอัญมณีที่ว่านั่นก็ได้หลุดออกมาด้วย โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะได้เข้ามาในประตูลับของถ้ำแห่งนี้แล้ว และสิ่งที่อยู่ภายหลังประตูลับแห่งนี้ มันทำให้ผมอึ้งจนอ้าปากค้างเลยครับ ภายในถ้ำตอนนี้คือมันเหมือนกับเป็นวิหารโบราณที่มีภาพสลักเต็มผนังถ้ำไปหมดเลยครับ ซึ่งมันเป็นภาพที่ดูสวยงามมาก แต่ก็น่าขนลุกมากเช่นกัน และภาพที่เขียนอยู่ในฝาผนังถ้ำนั้น มันก็ไม่ได้ดูเหมือนกับพวกอียิปต์โบราณเลยด้วย โอ้โห นี่มันคือการค้นพบใหม่ชัดๆ ตอนนี้ผมตื่นเต้นไปหมด และผมก็ค่อยๆเดินไปสำรวจที่ผนังถ้ำทีละนิดทีละนิด และก็พบว่าภาพในผนังถ้ำนี้มันได้แสดงให้เห็นถึงการมาของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ ซึ่งผมขอเรียกมันว่า Slender Man ละกัน เพราะรูปร่างอ่ะมันเหมือนกับ Slender Man แบบตำนานที่พวกเด็กๆเขาเล่ากันเลย และคือในอดีตพวกมันอ่ะมาจากท้องฟ้า และพวกมันก็ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวด้วยนะ แต่มาถึง สาม ตัวด้วยกันเลย มากันแบบเป็นมิตรอีกด้วย เข้ามาช่วยสอนเทคนิคต่างๆให้กับคนในยุคนั้นได้ใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น เท่านั้นยังไม่พอเจ้า Slender Man นี้เนี่ยมันก็ยังได้เอาเทคโนโลยีบางอย่างมาแบ่งใช้ให้กับคนในเวลานั้นอีกด้วย มันเป็น story ที่ผมแบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าผมจะได้เจอมันจริงๆ แต่ว่าพอผมดูภาพไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมกลับพบว่ามันมีเรื่องน่าเศร้าบางอย่างแอบแฝงอยู่เพราะพอภาพมาได้แสดงถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นเรื่องของมิตรภาพระหว่างคนกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกแล้วอะหลังจากนั้นภาพมันก็ได้สื่อให้เห็นถึงคนกลุ่มหนึ่งในหมู่บ้านที่ได้นำเทคโนโลยีที่พวกเขาได้มาจากเหล่า Slender Man เนี่ยคือพวกเขาอะได้เอามันไปทำร้ายเพื่อนๆของ Slender Man เข้า และ สอง ใน สาม Slender Man นั้นก็ได้ตายลงจากอุปกรณ์ที่พวกเขาให้กับมนุษย์มาอีกด้วย ซึ่งภาพนี้เนี่ยมันได้แสดงให้เห็นเลยว่าคนเหล่านี้ตั้งใจจะสังหาร Slender Man เลย และดูเหมือนว่าคนกลุ่มนี้จะต้องการขึ้นมาเป็นผู้นำของหมู่บ้านอีก ซึ่งพอ Slender Man ที่เหลือรอดตัวสุดท้ายรู้เข้า มันก็เลยทำให้เจ้า Slender Man ตัวเนี้ยตัดสินใจที่จะทำลายอารยธรรมของหมู่บ้านนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองครับ มันโคตรแย่เลยนะฮะ ลองคิดสภาพดูนะ คนทั้งหมู่บ้านซวยเพราะคนกลุ่มกลุ่มเดียวแท้ๆ และเท่านั้นยังไม่พอในภาพหลังจากนี้เนี่ยมันยังแสดงให้เห็นอีกว่าคนในหมู่บ้านที่ดีๆอ่ะเขาก็ไม่อยากให้ Slender Man ทำแบบนั้น และพวกเขาก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมให้ Slender Man หยุด แต่นั่นก็ไม่เป็นผลครับ เพราะ Slender Man ตอนนี้ไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้ว มันทำลายหมู่บ้านและมันได้ฆ่าทุกคนแบบไม่เว้นเลย ตอนนี้สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตแล้วครับ แต่ทันใดนั้นเองมันก็ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อได้มีชายคนหนึ่งครับพยายามที่จะวิ่งเข้าไปอยู่ Slender Man เข้า และชายคนนั้นน่ะมันด้านมีหน้าตาที่เหมือนกับผมเปียบเลยครับ สุดท้ายชายคนนั้นครับก็ทำสำเร็จนะ ด้วยการดึงอัญมณีที่อยู่ตรงอกของ Slender Man ออก แต่ว่าชายคนนี้เนี่ยก็ไม่รอดอยู่ดีครับ เพราะเขาอะดันถูกลูกหลงในระหว่างที่พุ่งเข้ามาหา Slender Man เข้า สุดท้ายชายคนนี้ได้เสียชีวิตไป และร่างของ Slender Man ที่ถูกดึงอัญมณีออกมา ชาวบ้านก็ได้พาร่างนั้นย้ายเข้ามาสู่ในถ้ำแห่งนี้ และชาวบ้านที่เหลือก็ได้ทำการเขียนเรื่องราวทั้งหมดทิ้งไว้ในถ้ำแห่งนี้ เพื่อบอกถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั่นเองครับ ซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่า พอผมได้รู้ความจริงเข้า ผมก็รู้สึกสงสาร Slender Man ขึ้นมาทันทีเลยครับว่าแบบหูยกูมาช่วยขนาดนี้แล้วว่ากูยังโดนทำแบบนี้เลยอะแล้วผมก็พอจะเดาได้แล้วด้วยว่าทำไมพอผมแตะอัญมณีนั่นเข้า ผมถึงเห็นภาพสัตว์ประหลาดนั่นเด้งเข้ามาในหัว และตอนนี้มันก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าอัญมณีที่ผมเจอมันจะต้องเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานของพวก Slender Man อย่างแน่นอน ซึ่งก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องราวเนี้ยมันสามารถพูดคุยและปรับความเข้าใจกันได้ เพราะขนาดในตอนแรกที่พวกมันมาจากต่างดาวอ่ะมันยังมาอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันควรไม่จบแบบนี้เว้ย ผมก็เลยตัดสินใจเอาอัญมณีนั่นไปใส่ให้กับ Slender Man ตัวสุดท้ายที่ยังเหลือรอดอยู่ทันทีเลย และตอนนี้ผมก็กำลังได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลมายาวนานหลายพันปีเข้า และเมื่อมันได้เห็นผมปุ๊บ มันก็ได้พุ่งเข้ามาหาผมทันที ผมหลับตาปีและคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้ว แต่ในจังหวะเสี้ยววินาทีที่มันพุ่งมานั้น เจ้าสัตว์ประหลาดนั่น มันก็ได้เห็นหน้าผมอย่างชัดๆเข้า และมันก็ได้หยุดลง ผมตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และค่อยๆลืมตาขึ้นมาดูอีกครั้ง และตอนนี้ผมก็พบว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนี่มันกำลังยืนมองผมอยู่ ผมพยายามจะพูดคุยกับมันดู แต่ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันกลับสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงมาก สุดท้ายเจ้า Slender Man นี่มันก็ได้วาร์ปหายไปในพริบตา หลังจากนั้นถ้ำแห่งนี้ก็ค่อยๆพังถล่มลงมา แล้วผมก็เลยรีบออกมาจากถ้ำแห่งนี้ทันทีเลยนั่นเองครับ นี่เป็นรายที่ สามสิบเอ็ด แล้วครับ ที่ได้มีเหตุการณ์เด็กหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา โดยที่มีพยานผู้เห็นเหตุการณ์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ก่อนที่เด็กๆจะหายตัวไป พวกเขามักจะเห็นเด็กๆ ได้ยืนคุยเล่นกับชายตัวสูงใส่สูทคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขาจะไร้ใบหน้า แล้วหลังจากนั้นเด็กก็หายตัวไปเลยนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป หนึ่ง ปีเต็มแล้วครับ หลังจากที่ผมได้เจอกับเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเจอหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปปลุกมันขึ้นมานั่นก็คือ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาได้มีเหตุการณ์เด็กหายตัวไปมากถึง สามสิบ ราย และแต่ละรายก็มีพยานเห็นเหตุการณ์เล่าเป็นเสียงเดียวกันเลยด้วยว่า พวกเขาได้เห็นเด็กๆเหล่านั้นก่อนที่จะหายไปกำลังคุยกับชายปริศนาร่างสูงใหญ่ แต่ตัวผอมบางใส่สูทอยู่ แล้วหลังจากนั้นเด็กที่พวกเขาเห็นก็ได้หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยเฉยเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมไปปลดปล่อยมาหรือเปล่า แต่นี่ก็คือสิ่งที่ผมไปเจอมานั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Creepypasta ของเราในวันนี้ หรือว่าเรื่องราวของตำนาน Slender Man นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างชอบกันบ้างไหมครับ ส่วนตัวผมผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างชอบเรื่องนี้นะ ต่อให้มันอาจจะไม่ได้ยาวมากเลยครับ แต่ผมรู้สึกว่าทั้งพล็อตเรื่องทั้งอะไรที่ผมได้เรียบเรียงมาเนี่ยคือเอาจริงๆผมชอบพล็อตแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็มันเห็นภาพ แล้วก็มันเห็นภาพว่ามันน่าจะสนุกก็เลยทำออกมานะ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่า แต่ถ้าเพื่อนๆชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าอยากให้ผมทำ creepypasta เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ได้เช่นกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ